นะครับก็รู้สึก คิดว่างานวันนี้เนี่ยประกอบ ขึ้นมาด้วยหลายๆส่วนนะครับส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเอ่อความร่วมแรงร่วมใจของพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆนะครับที่เอ่อตั้งใจอย่างยิ่งนะครับที่จะ มอบความสุขให้กับบรรดาเอ่อ ครูบาอาจารย์นะครับที่มีพระคุณต่อพวกเราเราคิดว่าพวกเรามีวันนี้ได้นะครับเพราะว่ามีครูดีนะครับจริงหรือเปล่าครับขอเสียงปรบมือ แม้ว่าลูกศิษย์จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่เราก็คิดว่า อ๋อดีดีดีอ่าทุกคนก็เป็นบทพิสูจน์นะครับว่าแม้ว่าภาพที่อาจารย์เห็นในวันนั้นนะครับกับวันนี้จะแตกต่างกันนะครับแต่ก็คิดว่าสิ่งที่อาจารย์ปลูกฝังให้นะครับในเรื่องของความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวชาวเทาแดงนะครับก็เราก็หลอมรวมกันเป็นหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็คิดว่า ท่านครูบาอาจารย์เป็นปูชนียบุคคลอยู่ในใจของพวกเราตลอดนะครับก็ในนามของรุ่นสิบแปดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ที่ได้กรุณา นะครับมาเสียสละ เป็นไรครับ นะครับก็เสียสละมา ร่วมงานนะครับแล้วก็ขอ คิดว่าทุกท่านนะครับคงจะมีความสุขนะครับมีความสุขแล้วก็เป็นสิ่งที่ เป็นความภาคภูมิใจของอาจารย์นะครับที่ได้เห็นลูกศิษย์ทุกคนนะครับมี วันนี้ที่ดีกว่าเมื่อวานครับ อ่า
ก็จะกราบขอบพระคุณนะคะ แล้วก็มีของที่ระลึกเล็กน้อยๆจาก ดิฉันเองนะคะ กุ้งนะคะรุ่นสิบแปดเนี่ยจากที่ครอบครัวเป็นของขวัญของครอบครัวนะคะ จะฝากให้อาจารย์ทุกๆท่านกลับไปด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนลงเรือช่วยหยิบไปด้วยนะคะ คนละหนึ่งกล่องพอดีที่บ้านทำ น้ำปลานะคะ ยี่ห้อคนแบกกุ้งนะคะเผอิญสามีเนี่ย สามีไม่ได้ตั้งใจนะเขาแบกมาก่อนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะเป็นสินค้าไม่ใช่ตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าที่เรามีตัวเด็ดๆสี่ตัวเลยนะคะ จะแพ็คพิเศษสำหรับอาจารย์ทุกๆท่านวันนี้นะคะ เป็นแพ็คพิเศษเป็นทั้งน้ำปลาเป็นทั้งกะปิซึ่งเทออกมาแล้วทานได้เลยนะคะกะปิแล้วก็มีเจแจ่วเสวย แล้วก็มีน้ำปลาสำหรับราดทอดปลานะคะปลาทอดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นฝากให้อาจารย์ทุกๆท่านไปชิมกันนะคะเสียดาย เสียดายคือไม่รู้มาก่อนว่าเยอะคือเพื่อนไม่สามารถจะมีได้นะคะ ก็คือขอ โอเคขอบคุณค่ะ
ก็หมดแล้วค่ะ